โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมNEWWYนะครับ วันนี้เราจะพาไปซุ่มทีมกันนะครับ แต่เราจะไม่ได้ไปซุ่มทีมแบบในโหมด CT นะครับ เราจะไปซุ่มทีมใน rank ใหญ่กันนะครับนะ ก็เราเล่น CT มาหลายคลิปแล้วนะครับขี้เกียจเล่นละนะครับ ไปเล่น rank ใหญ่กันดีกว่านะ ซึ่ง rank ใหญ่ผมตอนนี้อยู่ที่ไดไอวีนะครับ แต้ม 3,135 นะครับ ก็อีกนิดเดียวก็จะขึ้น Heroic นะ ซึ่งคนอื่นเนี่ย ขึ้น Heroic ขึ้น Master มาแล้วนะครับ เราเพิ่งอยู่ Diamond นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ช่วงนี้นะ ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปซุ่มทีมละกันนะว่าแบบ rank Diamond เนี่ยซุ่มทีมมันจะเจอแบบวัยรุ่น FF เจอเด็กน้อยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเจอคนตึงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ Let's go เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับเราก็มาอยู่ในทีมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราโยน lead ให้คนอื่นละกันนะครับ เราจะไม่โดดเองนะ วันนี้เราจะมาแบบสังเกตพฤติกรรมเพื่อนร่วมทีมนะว่าแบบเราซุ่มทีมมาเนี่ย เพื่อนร่วมทีมจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับ จะเล่นเป็นสไตล์ไหนนะครับนะ แบบทีมเราจะลงตรงโรงงานนะครับ ซึ่งมันจะโดดบนอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เบอร์3เนี่ยดูทรงน่าจะเล่นเป็นนะ มีอะไรแต่งตัวโคตรเท่ มาดูเบอร์2กันดีกว่านี่น่าจะเป็นผู้เล่นแบบไม่ได้สูงมากนะ น่าจะเพิ่งเล่นไม่นานนะ ดูยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ดูว่าจะแต่งตัวแค่หลอกเอาละใครมันมาลงตรงนี้วะนี่ โอ้โห ปืนไม่ดีเลยอะปืนไม่อำนวยความสะดวกเลยอะ เราจะไม่ไปฟาร์มโรงงานนะ เพราะเพื่อนอยู่3คนก็น่าจะพอเกินแล้วนะ น่าจะฟาร์มจนหมดอะนะครับ เราน่าจะไม่ได้ฟาร์มนะครับ ก็เลยเราแยกมา หอนาฬิกาดีกว่านะครับ เป็นการแยกกันฟาร์มนะครับ เพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นนะ ถ้าเราไปฟาร์มอยู่กับจุกเดียวเนี่ย มันก็แบบแย่งของกันนะ อันนี้เป็น trick นะครับ เผื่อใครต้องการ trick จากคนที่ไม่ได้ดันแต้ม <laughs> จากคนที่ดันแต้มไม่เป็นนะครับ trick จากคนที่ดันแต้มไม่เป็น มันไม่เจอปืนไกลดีเลยวะ อุ้ย โอ้ย โอ้ ขอตามก่อนละกันนะ เมื่อกี้สะบัดหน้าจอไปไหนหนาไม่รู้ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มี ผมนี่อึ้งเลย โอเค เพื่อนเขาชุบเราไหมเนี่ย My friend เพื่อนเอ้ย ชุบไหมเพื่อน เพื่อนเขาชุบเป็นไหมวะ มาแล้ววิ่งที่ตู้ชุบไหม ชุบไหม
skill cooldown อยู่
ไปแลกอะไรวะนั่นน่ะ ฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย My friend ชูไหมชูไหมเบอร์สี่ เฮ้ย เฮ้ยอย่านานดิโอ้สวย โอ้โห คนแรกมาเบอร์สองก็แบบไม่ชุบแล้วอะเอาเหรียญไปซื้อของแล้วอะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับเลยพลาดไปนะ เสียงเหมือนมีคนใกล้ๆเลยวะนี่ไง ไอเวนเอ้ยปืนชาร์จไม่มี โอ้ยลำบากแท้ๆมันยิงใครอยู่วะ มันอยู่ตรงไหนของบ้านวะ ขอแอบจ้องไปดีกว่า มันไปนู่นแล้ววะ ไปจุดแล้วกัน มันอยู่ในบ้านวะ ไอเราก็ไม่กล้าไปชาร์จอะเพราะว่าเราไม่มีปืนชาร์จอะ มีแต่ปืนไกลอะทำไงนั่นไงอยู่หน้าต่าง ทำไงดีอะ ช่างมันแล้วกันนะ มันยิงเราเราก็ยิงมัน เทคนิคปีนป้ายก่อน ดาว โอ้โห เกือบล่วง ลากหัวเป็นปีกว่าจะโดน โหยคนนี้ของดีว่ะ ปืนดีจัดเลยว่ะคนเนี้ย โคตรคุ้ม เบอร์2กับเบอร์3เริ่มมาอยู่กับเรานะ ส่วนเบอร์4ไป โรงไฟฟ้านะครับ เกาะเราก็แค่เกาะหนึ่งนะ วิ่งไปไม่รู้ว่าจะล่วงตอนไหนนะครับ
cooldown อยู่
เดี๋ยวเราขอไปแลกเกาะก่อนดีกว่า ถ้าเราใช้เกาะหนึ่งอย่างเงี้ย ต้นเกมเราไม่ว่าไหวนะ ไม่ใช่ต้นเกมดิ ท้ายเกม ขอคิวแล้วกัน คิวฟรีจากเพื่อน ขอบคุณ my friend เดี๋ยวเหลือน โอ้ยเพื่อนมันยิงรถทำไมวะเนี่ย ไอ้เบอร์2มันอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ย สุ่มเจอทีมอะไรกันครับเนี่ย รถเกือบจะล่วงละ แดงแป๊ดเลย ชนต้นไม้อีกทีก็น่าจะล่วงแล้ว เดี๋ยวขอชนต้นไม้ก่อน รถจะพังไหม โอ้โห โอ้ยแล้วพังจริง โอ้ทำไปทำไม น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ เฮ้ยด้านหน้ามีตัววะ ขอเปิดละกัน เวรกรรมละ มีรถมา โอ้ยติดรถ
ขอยาหน่อย
ขอประตูวาร์ปแล้วกันนะไม่ไหววะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
ล่วงดิ โอ้โหไม่ล่วงอีกโอ้ย มันคล้องหลวงพ่ออะไรวะนะมันถึกจัง
เยี่ยมเลย
เงียบก่อนตึงอยู่ ในที่สุดเราก็มารวมตัวกันแล้วนะครับสี่สหาย สี่สหายไม่เต็มบาท <laughs> เพื่อนยิงใครวะนะ สี่สหายไม่เต็มบาทนะครับ <laughs> ชื่อแก๊งเรา เท่ใช่ปะล่ะ เฮ้ยมันล็อกเป้านี่หว่า นึกว่าไม่ล็อก อยู่ข้างหน้ามีการบวกกันวะนะ ขอแลกประตูวาร์ปดีกว่า ประตูวาร์ปเครื่องดีดไป ไป let's go let's go เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านว่ะ เรียบร้อยเบอร์2ผม มีคนอยู่บนบ้านนะเดี๋ยวเราไปล่ามันดีกว่า เฮ้ยใครมาวเนี่ย เอาล่วงนะแบบนี้ โอ้โหกระสุนหมด โหของยังเยอะเลยว่ะคนเนี้ย เกือบร่วง ไม่มีประตูวาร์ปอยู่ขอวาร์ปไปเอามันได้ปะ วาร์ป
วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้ไม่โดนหัวเลยวะ โอ้ย ใจเย็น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 วงก็แรงโอ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหตุยเลย มาจากไหนของมันวะ ผมว่าผมปิดมิดแล้วนะ เรียบร้อยหลังยิง ไงครับเปิดวงชุบแล้วสเต็ป วันนี้แอร์วอลต้องไว มันมาแล้วเพื่อน เรียบร้อยล่วงหนึ่งเรียบร้อย จบไหม จบไหม เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยน่าจะได้ที่4นะ โหแรงบวกมา50ที่4จริงด้วยนะครับได้มา7คิวนะครับโอ้ พลาดช็อตอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีมาเท่านี้นะสำหรับการ สุ่มทีมนะครับบทสรุปก็คือ เพื่อนก็แบบสุ่มเจอดูรวมๆก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะเพื่อนนะครับ เพราะว่าแรงผมมันก็ต่ำด้วยนะครับเจอคนเวล40 20นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับถ้าเราแรงสูงเราก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมทีมที่แรงสูงด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปนั้นก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ